สวัสดี FC ทุกผู้ทุกคนครับ
เอ้า มันจะไม่ติดลิขสิทธิ์เหรอ
ลิขสิทธิ์อะไร
เพลง
เอ้า ก็อย่าให้มันมีเพลงเนี่ยเนาะ
เอ้า ก็คนสิเล่นติ๊กต็อกแหม
เอ้า ตายละกู มึงก็เอาเพลงเด้อเดียงดาง เด้อเดียงดาง เด้อเดียงดาง
เอ้า
มื้อนี้บ่มีเวียกบ่อีหล่าสิเล่นติ๊กต็อก
เอาใส่หูฟังก็ได้
เอา เอา พู้น อันแนวที่ติดติ๊กต็อกพู้น เว้าอยู่พู้น วิทยุ นกแก้วจ๋า แก้วจ๋า คุณนายตื่นสวย พ่อใหญ่บุญมากูนี่ เบิดมื้อเบิดค่ำ พ่อใหญ่ฮีโน่นี่บ่เซาเว้าจักเทื่อ แก้วจ๋า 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 มื้อนี้บ่มีเวียกบ่อีหล่า บ่มีเวียกแล้วก็บ่มีหยังถ่ายคลิป บอกว่าให้ไปซื้อน้ำยามาย้อมผม จักหน่อยมึงก็ไปปลูกข้าวโพดเด้อ มันต้องเต้นเนาะ ตึงดัง
จะเล่นอันเนี้ย ที่มันเป็นช่องไฟอะ ที่มันเป็นลูกบอล ที่มันเอาจมูกเล่น
กูว่าเป็นบ้าวะ
เอ้า บ่เคยเล่นเลย
บ่
เดี๋ยวดูพี่นี่นะ
เอา ดูน้องได้พี่ โอ้ ดูพี่ได้น้อง ก็เอาส่วน
ตาย ตายจ้ะ โอ้ บ่ได้เรื่องเลย เอาใหม่ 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 เอาใหม่เด้อ
พัดลมมันเบิ่งในโทรทัศน์มันคือหมุนช้าแท้วะ
เบิ่งในโทรทัศน์
เออ เบิ่งในโทรศัพท์มันคือหมุนช้าแท้ รวย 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 ว่าตัวจริงคือหมุนแฮง ก็ย้อนว่าโทรศัพท์เขามันเซฟตี้ได้เนาะ บ่ให้โทรศัพท์มันสั่น บ่ให้สามารถ FC วินได้ แล้วก็ว่าส่ายหน้าส่ายหลัง FC ก็งงอีก เอา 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 เอา
เอ้ย
เอา
ไปถ่ายตรงอื่นดิ คนเล่นอยู่
อีหยัง ไปถ่ายหม่องอื่นมันสิเห็นบ่ ก็บอกหาเนาะ
ก็อย่ามาถ่ายตอนเล่นได้ไหม
เด้อเดียงแดง FC ว่าบ่มีสาระอีหยังเลย เบิ่งหมู่สูนี่ แต่ละมื้อบ้าๆ บ้องๆ ไป มึงได้เฮ็ดขนมอีหยังมาให้ลูกพี่มึงล่ะ ฮะ
อะไรนะ เขาเรียกว่าอะไรนะ เนี่ยเรามีไอ้ที่มันใส่อะไรอะ ขนมอะไรที่เขาเอาไปใส่บาตรอะ ที่มันฟูๆ อะ
ขนมปุยฝ้าย
เออ
มันมีแป้งทำของมันต่างหากนะ
แล้ว เออ ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราไปซื้อก็ได้ เรามีไอ้นั่นอยู่ไง ไอ้ที่โรยหน้ามันอะ เห็นไหม ที่อยู่ในตู้เย็นอะ ที่มันเป็นสีๆ อะ สีแดง สีเขียว สีเหลืองนั่นแหม ที่แม่ซื้อไว้ที่อยู่ในตู้เย็น
อ๋อ มันเสียแล้วบ่
โทรไปถามแม่
ขนมปุยฝ้าย มื้อแลงก็ย้านได้เฮ็ดขนมให้เขาอยู่นี่ แต่เฮาสิเฮ็ดอันนั้น ทองหยิบทองหยอด
เขามาวันไหน
มามื้ออื่นเช้า แต่เช้า
พรุ่งนี้เช้า
มาวันนี้แหละ แต่ถึงพรุ่งนี้เช้า
เราก็ต้องทำให้คืนนี้อะดิ เยอะไหมอะ
แล้วแต่สิเฮ็ด เฮ็ดให้ผีกินเนาะ บ่ได้เฮ็ดให้คนกิน
เขากินอะไรกัน
กินข้าวตั๊ว กินหยังบ่ฮู้ดอก จ่ม ว่าสิไปอันนั้นหน้ายางนี่ก็จ่มเลย กูบอกแล้ว บ่น่าเว้าให้ได้ยินเลย เว้าฟังบ่ได้เลย แต่ เอ้า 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 เป็นบ้าแล้วกูว่า ติ๊กต็อกชื่ออะไร เดี๋ยวคนจะได้ไปติดตาม มด ติ๊กต็อกชื่ออิหยัง ฮะ <laughs> ติ๊กต็อกมันชื่ออิหยัง เอ้า
ชื่ออะไรนะ
ประสาทแล้วเนี่ย ให้ FC ดูดิ FC จะได้ไปติดตาม ชื่ออิหยัง
ชื่อชะมด ชื่อน้องชะมด
ภาษาอังกฤษหรือภาษาไทย
ชะมด
ชะมดชะม้อย
ชอช้าง
นี่ชื่อติ๊กต็อกภาษาไทยมันมีอยู่บ่เฮ้ย
ชื่อติ๊กต็อกภาษาอังกฤษ แต่ว่าพิมพ์ว่าชะมดก็เจอ
เจอคนอื่นเนี่ย ไม่ได้เจอเธอ
ธีรดา 1307
หมอโอสถ เท่านั้น นั้น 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 เอา อันช่วงนี้แหละ ปีแรกที่เฮ็ดติ๊กต็อกกัน สาวน้ำฝนแม่เพิ่นเล่นกับช่างเอี่ยวตอนไปอันชลบุรี เต้นแดกแดกแดก โอ้ย
อันนี้มันต้องลุก ต้องยืน
ยืนก็ยืนนี่แหละ ป่วงไหมเนี่ย สมองไปหมดแล้วนั่นเนี่ย ไร้สาระ ที่ FC ว่าไร้สาระ เบิ่งหมู่สูบ่มีหยัง ไร้สาระชิบหาย
เดี๋ยวเธอเต้นไหม เดี๋ยวเขาถือกล้องให้
บัดโธ่ บ่เอาเด้อ
เพลงไอ้กาโบที่มัน
ที่มันเต้นน่ะ
ที่มันทำกล้อง ที่มันหมุน
ที่มันเฮ็ดมั่ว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 แล้วก็
แล้วเธอก็เป็นคนเต้น เอาไหม เดี๋ยวเขาถ่ายให้
เดี๋ยวเขาจะว่ากูเป็นหมา บ่ สู้อันนั้นบ่ได้ ที่มันเป็นหมอลำแล้วก็เอาผ้าห่มคลุมหัวแหม แล้วก็
อะไร
ดิกหางกันแหม
ผ้าห่มอะเหรอ
เออ ผ้าห่ม เออ ดึงดึง อันนั้นเท่กว่า สายัณห์สัญญา เอา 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 เป็นบ้าแล้วเนี่ย
มันต้องลุก มันแกว่งไม่ได้
เตียงมันโยนนะครับ เตียงมันโยน เตียงมันโยน เตียงมันสั่น ภาษาไทยเอิ้นว่าเตียงสั่นบ่ เฮาก็บ่ค่อยฮู้ไทยปานใดเนาะ แต่แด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  ความเธอเท่าฟ้า
อะไรล่ะ จบยัง
ยัง
เอาสิเล่น
นะ เอ้า ก็เล่นติล่ะ แหม ฟังสายัณห์ร้องเพลงไปนำครับ ติดลิขสิทธิ์แท้กว่านี่ เธอจะอยู่แห่งไหน เอ้า
อะไร
เป็นบ้าแล้ว เล่นติล่ะ อีกนาทีหนึ่ง ผม พัดอะไรครับ บ่เหลือบ่วะ ไปซื้อยามาย้อมผมดีกว่าปะ
ฮะ
ซื้อแนวมาย้อมผมปะ
จะย้อมให้เหรอ
เท่หดเลยแล้วกู บ่ โทรบอกก็บ่มาส่ง นะเธอนะ ที่รัก ใจเป็น ติดลิขสิทธิ์บ่น้อ เอฟซีเอ้ย ตายแล้วน้องข่อย ฮะ บ่มี คลิปนี้เอาส่ำนี้แหละครับ เอฟซี ขอบคุณเอฟซี เอา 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 บ้าแล้วครับ บ๊ายบายครับ จุ๊บจุ๊บ ดูดู ฟ้า